คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ EasyBet 711 Jurassic Kingdom ใส่เลยครับงบ 42K 7,500 ไป ยาวไป มีนวงๆเล็กน้อย น่าจะไหลสักหน่อยเนาะ น่าจะมีน้ำใจให้กันบ้างนี่ครับผม ลูกค้าขาประจำขนาดนี้ ว่าไง10ไม่ได้อีกเหรอ ฟับ มาแต่รอบแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ ก็จะเจ็บอยู่นะถ้ามาแต่รอบนะ ปักเข้าไป สวยเอาหน่อย ต่อดิโฮ ก็ยังดีคืนมาหน่อยหนึ่งครับรอบสุดท้าย แตกไป ยังไงวะน่าจะยาก โดนไปประมาณ 2K จบไม้นี้ถ้าไม่แตกเราปั่นดีไหมอยากลองปั่นเกมนี้บ้างจัง ส่วนมากเราจะปั่นตอนเราจะหมดตูดตลอดนะ A มา K แหละเขียวแหละ Q แหละไม่ได้สักตัว Y 2แถวมึงไม่จ่าย เขียว ม่วงลงมาเลย KQ ครับแถวแรก10ล้วนๆ ยังไงวะนี่ ฟับ3รอบ คูณ15แล้วเอาเถอะ โอ้ ดึงเกม ดึงมาแล้วให้มันแตกหน่อยครับ ไม่ใช่แถมมาว่าว เนี่ย15,000ซื้อได้ไหม ได้ก็จัดดีครับ6ตัวมา กินน้ำก่อนมัน ให้จิตใจมันเริ่มเลิกรุ่มร้อนเล่าร้อน ให้ใจมันเย็นลงนะครับ เย็นไม่ได้แล้วถ้าแบบจะว่าวขนาดนี้ กูเย็นไม่ได้แล้ว ไหล เอน้ำเงิน โคตรยากเลยตัวสีแปลกๆเนี่ย10ม่วง ไหลสักตัวเหอะสักสีหนึ่ง แม่งเอ้ย ทั้งม่วงทั้งเขียวทั้ง10ทั้งเอมึงไม่ลงมาได้โอ้สุดยอดครับ ยอม เจ นกแถวแรก บวกละมานี่บวกละ แต่เหลือ2รอบ คูณ18 2รอบคูณ19 2รอบคูณ20 เคลงเถอะนก สวยขอคืนดอกนี้10แถว3มีวาย ทีเล็กมาทีเล็กมา เคแถวแรกโอเค ดอกนี้พี่ขอไอ้สองรอบคูณ21ครับ เคไม่ได้ ปักได้นก เขียวเขียวเขียวเคแถวแรกโอ้โหแม่งเอ้ยเป็นหมื่น เอายังไม่จบ ถ้าเคลงเป็นหมื่นแน่นอนมีคิวมีนกรออยู่เนี่ยเอ้ยเขียวรออยู่เนี่ย แถมหน่อยอด แยกย้ายสลายตัว54เอ้ย23รอบ 54K เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ